สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้มีสาระความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับผมเคยอัดคลิปอธิบายไปหลายรอบแล้วว่าเวลาขั้นตอนการปิดระบบ Inverter เนี่ยมันมีขั้นตอนที่สำคัญอยู่ก็คือตอนปิดนะครับ ขั้นตอนการปิดระบบเนี่ยผมแนะนำให้ปิดฝั่งแผงฝั่ง PV ก่อนนะครับทำไมผมถึงแนะนำให้ปิดฝั่ง PV ก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้ Inverter ตัวนี้ทำงานอยู่นะครับเนี่ยนะจ่ายโหลดอยู่ราวๆ1กิโลวัตต์นะครับหรือว่า 1,000 วัตต์นะ 29% มี MPPT ช่วยชาร์จอยู่นะครับเพราะฉะนั้นณตอนนี้โหลดก็จะดึงไฟส่วนหนึ่งจากแบตเตอรี่ดึงไฟอีกส่วนหนึ่งจากฝั่ง PV หรือว่าฝั่ง MPPT ระบบชาร์จนะครับทีนี้ถ้าเราเกิดอยู่ดีๆเราจะปิดระบบนะครับ MPPT กำลังชาร์จอยู่เกิดเราปิดระบบอย่างเงี้ยเราปิดโหลดเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมใช้มิเตอร์ตัวนี้นะครับวัดแรงดันไฟจากแบตเตอรี่ตัวนี้ไว้นะครับนี่นะไฟจากแบตเตอรี่ที่เข้า Inverter เลยนะครับทีนี้ แรงดันตอนนี้นะครับอยู่ที่ 24 โวลต์นิดๆนะครับแรงดัน min หรือว่าแรงดันต่ำสุดอยู่ที่ 24.2 โวลต์แรงดันสูงสุดอยู่ที่ 24.4 ทีนี้ถ้าเราปิดโหลดแบบกระทันหันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ดูเครื่องไว้นะเดี๋ยวผมจะปิดโหลดนะครับก็คือปิดสวิตช์ตรงนี้ปิดโหลดทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเครื่องจะเป็นยังไง ปุ๊บ นี่ ปิดโหลดนะครับตอนนี้ปิดโหลดแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้ผมปิด PV ด้วย นี่ เห็นแรงดัน maximum ตรงนี้ไหมนะครับจากแรงดัน 24 โวลต์นะครับมันพุ่งขึ้นไปจนถึง 31 โวลต์ตรงนี้มันคือแรงดันชั่วขณะที่ MPPT มันกำลังทำงานอยู่ MPPT จะเจนกระแสมาช่วยขับโหลดนะครับก็คือช่องเดียวกันกับ Battery อยู่ดีๆนะครับโหลดหายนะครับ MPPT มันกำลังดันแรงดันดันกระแสอยู่อยู่ดีๆโหลดหายภาระโหลดมันหายแรงดันมันก็เลยจะสวิงขึ้นนี่เห็นไหมจาก 24 สวิงขึ้นไปจนถึง 30 กว่าโวลต์นะครับบางทีอาจจะขึ้นเกินนี้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแล้วจังหวะที่ปิดเครื่องพวกนี้ในขณะที่ MPPT มันชาร์จอยู่มันมีโอกาสเสี่ยงค่อนข้างเยอะที่เครื่องจะพังได้เพราะว่าแรงดันมันเกินนั่นเองนะครับแรงดันเกินสเปคของ MOSFET แรงดันเกินสเปคของเครื่องก็จะทำให้เครื่องช็อตได้นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วขั้นตอนการปิดระบบที่แนะนำเลยก็คือถ้านะครับ ถ้าเป็นเครื่องหม้อแปลงก่อนนะระบบอื่นว่ากันอีกทีถ้าเป็นเครื่องหม้อแปลงแล้วมี MPPT ระหว่าง MPPT กำลังชาร์จอยู่นะครับเราต่อแผงเข้าชาร์จอยู่เนี่ยนะครับใช้โหลดไปด้วยชาร์จไปด้วยถ้าเราจะปิดระบบให้เราปิดฝั่งแผงก่อนหรือว่าฝั่ง PV ก่อนนะครับปิดฝั่ง PV ก่อนแล้วค่อยปิดโหลดจากนั้นค่อยปิดเครื่องตามลำดับนะครับย้ำอีกทีนะปิดแผงปิดโหลดแล้วก็ปิดเครื่องนะครับขั้นตอนการเปิดนะครับก็สามารถเปิดเครื่องได้เลยต่อ Battery เข้านะครับเปิดเครื่องได้เลยจากนั้นพอเครื่องทำงานก็สามารถเปิด PV เข้าได้เลย จากนั้น PV เข้าแล้วแผงเข้าแล้วก็ค่อยเปิดโหลดใช้งานแบบนี้นะครับ ขั้นตอนเปิดกับปิดเนี่ยมันมีลำดับขั้นตอนอยู่นะครับ ย้ำอีกทีปิดแผงก่อน แล้วก็ปิดโหลดแล้วก็ปิดเครื่อง ทีนี้ตอนเปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดแผงเข้าแล้วก็เปิดโหลดใช้งานนะครับ ขั้นตอนลำดับตามนี้ ถ้าอยากให้อายุเครื่องใช้งานได้ยาวๆนานๆ ไม่พังแบบไร้สาระไม่พังโดยที่ไม่ใช่เหตุอันควร ก็ให้ปิดหรือให้เปิดตามขั้นตอนที่แนะนำประมาณนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ได้ ผมอธิบายตามประสบการณ์จริง เพราะฉะนั้นแล้วก็ รู้ไว้ใช่ว่านะครับ ใครที่จะฟังแล้วดูแล้วมีเหตุผลก็ไปทำตามได้ แต่ใครจะไม่เชื่อกูอยากปิดอะไรกูปิดอย่างเดียวเลย อันนั้นก็แล้วแต่นะครับ